มาเริ่มต้นในเรื่องของฝนฟ้าอากาศ ซึ่งตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะ
ครับเราจะเห็นนะคือเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหแล้วช่วงหลายวันที่ผ่านมาอากาศนี่ร้อนมาก
ค่ะ
แดดมาทีนึงนี่ผิวนี่แทบจะไหม้ไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยอากาศนี่โอ้โหฟ้าหม่นตั้งแต่ตอนเช้าและอย่างที่คุณเฟ้นไฟบอกมีฝนตกในหลายพื้นที่ข้อดีก็คือ
ค่ะ
PM 2.5 หายแต่ข้อเสียก็คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นครับเพราะว่าพอมีพายุที่โหมกระหน่ำเสาไฟฟ้าแรงสูงมันโค่นล้มลงมาเยอะมากที่ชัยนาทนี่80 กว่าต้นส่วนที่ถนนมิตรภาพสภาพนี่กลายเป็นอย่างที่เห็นครับ แบบนี้คุณผู้ชม
โห
หล่นลงมาทั้งแนวแบบนี้
ค่ะ
จากถนนที่มีหลายเลนเนี่ยตอนนี้คือเหลือแค่เลนเดียว แล้วคิดสภาพสิครับว่ารถที่เขาวิ่งมาจะต้องมาบีบรวมกันเหลือเลนเดียวแบบนี้ รถติดหนักครับเกิดขึ้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากฝนที่ถล่มลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนนะครับช่องการจราจรเหลือแค่ช่องเดียวการจราจรบนถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้านครราชสีมาติดขัดเป็นแถวยาวหลายกิโลเมตรรถเคลื่อนตัวได้แบบช้าๆสลับหยุดนิ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอาป้ายเตือนอันตรายไปติดตั้งไว้แบบนี้แล้วนะครับว่ากำลังทำงานอยู่เห็นสภาพก็รู้เลยว่าโอ้โหเสาไฟฟ้าลงมาทั้งแถบขอให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวัง นายธวัชชัย พิชัยแพทย์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากลางดงได้ประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากช่องและใกล้เคียงระดมกำลังเอารถเครนเอาอุปกรณ์ไปซ่อมแซมยกเสาไฟฟ้าที่ล้มขวางถนนออกแล้วก็ให้ตำรวจทางหลวงเปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพตั้งแต่ช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 47-50 เพื่อระบายการจราจรที่ติดขัดให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ